สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ในสัปดาห์ของ Green Lantern ฮะ เราจะพูดกันเรื่อง Lantern สีต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับ และวันนี้นะฮะนำหนึ่ง Lantern ที่น่าสนใจมากๆครับหนึ่งในสมาชิกของ Red Lantern ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆนะฮะ มันคือ Dexstarr นั่นเอง หรือแมวที่กลายเป็น Red Lantern หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมันมาแล้วนะฮะ แต่หลายๆคนคงอยากรู้ครับว่าประวัติความเป็นมานั้นมันเป็นยังไง ไอแมวตัวเนี้ยมาเป็น Red Lantern ได้ยังไง วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยตรงนั้นกัน และต้องบอกล่วงหน้านะครับว่าประวัติของมันนั้นจะมีนิดหน่อยฮะ เราจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันอยู่ในอีเวนต์ต่างๆ มันทำอะไรบ้างเราจะไม่พูดถึงนะครับ จะพูดแค่ว่ามันมาเป็น Red Lantern ได้ยังไงฮะ เพราะเวลาเราไปดูในอีเวนต์ครับเราก็จะรู้หมดแล้วฮะ มันก็จะไม่สนุกครับ เราก็จะพูดแค่ origin ของมันที่มาของมันเท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับประวัติของ Dexstarr Dexstarr นะครับจริงๆ ชื่อของเขานั้นคือ Dexter เขาเป็นแมวตัวหนึ่งที่ถูกทิ้งอยู่ในกล่องให้ใส่แมวอะไรอย่างนี้ครับ เป็นแมวที่น่าสงสารมากๆนะฮะ แต่ถ้าว่านะครับด้วยความพิเศษที่เขามีขนสีฟ้าฮะทำให้เขาดูแปลกแยกออกมาจากตัวอื่น และด้วยเหตุนี้เองครับทำให้เขาถูกผู้หญิงใจดีคนหนึ่งนั้นรับไปเลี้ยงครับ เธอคนนี้นั้นดูแล Dexter ได้ดีมากๆครับ ให้ทุกอย่างที่แมวต้องการที่จะอยากได้เลยฮะ ให้ทั้งความรักอาหารไปเล่นด้วยพาไปนู่นไปนี่นะครับ ส่วน Dexter เองนั้นก็เป็นแมวที่ดีครับ เธอให้ความรักให้ที่อยู่กับเขา เขาก็ให้ความรักความซื่อสัตย์กับเธอ เธอและ Dexter นั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งครับ จู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาในบ้านฮะ Dexter นั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดชายคนนั้นแล้ว แต่ก็ไม่สามารถหยุดได้ฮะ และเรื่องจบลงได้ว่าเจ้าของ Dexter เธอคนนั้นได้ตายลงในคืนนั้นครับ หลังจากนั้นนะฮะ Dexter นั้นก็ถูกไล่ออกจากบ้านโดยตำรวจครับ และบ้านนั้นก็ถูกแปะด้วยไอ้เทปสำหรับไอ้คดีฆาตกรรมอะฮะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร Dexter ที่กลายเป็นแมวจรจัดนั้น เดินในถนนอย่างเดียวดายฮะ Dexter ที่กำลังโดดเดี่ยวและอ้างว้างนั้น ก็ได้ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่นิสัยไม่ดีครับ จับไปแกล้งฮะ โดยวัยรุ่นพวกนี้ครับ จะแกล้งแมวโดยการเอาแมวไปโยนลงน้ำฮะ จับมาใส่ถุงแล้วโยนลงน้ำคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกครับทำไมไม่ปล่อยให้ Dexter ของเราอยู่อย่างสงบสุขฮะ และด้วยเหตุนี้ครับ แต่ด้วยเหตุการณ์นี้ครับทำให้แหวน Red Lantern นั้นได้พุ่งเข้ามาหา Dexter ฮะ Dexstarr แห่งโลก เจ้ามีความโกรธที่ยิ่งใหญ่ในใจ จากนั้นแหวนก็มาสถิตอยู่ในหางของ Dexter ฮะ และนับแต่นั้นนะครับเขาก็เรียกตัวเองว่า Dexstarr หนึ่งในสมาชิกของ Red Lantern Dexter บินขึ้นไปบนฟ้าฮะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ Dexter นั้นต่างจาก Red Lantern คนอื่นๆในตอนที่แบบเพิ่งใส่แหวนครับ ปกติ Red Lantern นะฮะจะใส่แหวนและเกิดคลุ้มคลั่งไปฆ่าคนไปทั่วฮะ แต่ Dexter นั้นไม่ใช่แบบนั้นครับ เขาบินกลับไปที่บ้านและนึกถึงเจ้าของของเขา ฉันเจอคนที่ทำร้ายเธอ ฉันฆ่า ฉันเป็นแมวที่ดี Dexstarr ของเรานั้นกลับไปนอนที่บ้านแล้วก็พร้อมด้วยหน้าที่มีแต่น้ำตาไหลออกมาครับ โชคชะตาที่เล่นตลกกับเด็กสเตอร์ของเรานั้นช่างน่าสงสารจริงๆครับ และหลังจากนั้นครับการผจญภัยของ Dexstarr แห่ง Red Lantern Corps ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับผม พรุ่งนี้นะครับเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของ Red Lantern ฮะ แต่จะเป็นใครนั้นต้องติดตามรับชมกันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็น Atrocitus หรือเปล่านะ หรือจะเป็นคนอื่นครับ สามารถติดตามรับชมได้พรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะฮะคงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยฮะ แต่เรื่องมันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ